สวัสดีครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับเป็นวันหยุดเราก็จะไปตลาดกับคุณแม่ครับผม ใช่เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ แม่เปิดประตูรถ เดี๋ยวขอถอยรถก่อนนะครับ ครับและตอนนี้เราก็กำลังจะไปตลาดนะครับไปกับคุณแม่นะครับวันนี้แม่หยุดงาน ก็วันนี้หน้าก็เริ่มหายดีแล้วนะครับก็ยังเหลือรอยแดงที่คุณหมอเขาเน้นนะครับสองข้าง ส่วนรอยอื่นๆก็เริ่มหายไปแล้วครับวันนี้ก็สามารถแต่งหน้าทาครีมได้ปกติแล้วครับ เราไปเจอกันที่ตลาดสดครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็ถึงตลาดบางลำพูแล้วนะครับเราก็จะไปซื้อ หมูซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกนะครับแล้วก็ซื้อผลไม้ ครับผม ก็มากับคุณแม่นะครับแม่ไม่กางร่มให้ลูกกางเพราะว่า หน้าลูกโดนแดดไม่ได้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศตลาดสดนะครับ เอ่อ เราก็จะไปซื้อปลาหมึกกันก่อน โหน่ากินมาก
จ้า
สวัสดีครับได้นะครับ นี่
อย่าว่าแม่สิพี่ได้ไหมอ๋อ
เออพี่พี่พี่เจอพี่พี่ด้วยนะครับผม
ไปไหนกัน
อันนี้มาซื้อกุ้งปลาหมึก
โอ้ยอยากย่างน้ำกรดเลย
<laughs> ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
ครับ
โซนของสดนะครับแล้วก็ผักครับผม นี่ วันนี้เราก็จะมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับซื้อกุ้งแล้วก็ ดูปลาหมึกด้วยนะครับ เออ เราจะเอาโลละสองร้อยแปดสิบบาทนะครับมันค่อยตัวใหญ่ ก็ติจะให้แม่เลือกนะครับเพราะติเลือกไม่เป็นเลยครับนี่ มือชำนาญ กับการเลือกกุ้ง
ค่ะ
ซื้อคางปลาหมึกด้วยนะครับแล้วก็พี่เลือกอันนี้ให้โลนึงเอาอันที่มีเอ็นด้วยนะครับพี่ ครับผม
อาอ๋องได้บอกให้มาซื้อกุ้งที่นี่ก็เลยมาซื้อที่นี่ตลอด ใช่ ใช่ใช่อาบอกว่าเขาย้ายมานี่ ใช่โบเบ
ครับก็เป็นร้านพี่ต่ายใช่ไหมครับ พี่ต่ายอาหารสดอาหารทะเลนะครับมาร้านนี้ได้เลยนะครับราคาพิเศษแน่นอนครับแจกแถมด้วยนะครับ
เออ เออ
อ่า แล้วก็มาต่อกันด้วยร้านหมูสดเจ๊กบหมูสดนะครับร้านนี้ก็สามารถใช้คนละครึ่งได้นะครับ อยู่หลังตลาดโบเบนะครับอยู่เส้น
เส้นสุดท้าย
เส้นสุดท้ายเลยนะครับเดินเข้ามาเลย
ก่อนเออถ่ายภาพฝากมันเนาะ
แม่ค้าใจดีนะครับ
ใช่จ้ะก็เริ่มจากนู่นเนี่ยเขาทำอันนี้แหม
ตอนเย็นนี้เราก็จะมีปาร์ตี้เล็กๆกันนะครับก็เลยวันนี้มาซื้อหมูหมึกกุ้งซื้อครบทุกอย่างเลยแล้วก็เอามาใช้สิทธิ์คนละครึ่งด้วยนะครับร้านนี้รับเราชนะรับคนละครึ่งแล้วก็ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็รับนะครับ จะไปโซนกลางตรงตลาดบางลำพูแล้วนะครับ <laughs> ผมสูงมากนะครับก็เลย ได้เดินแบบก้มเอา ก็คือหัวชนนะครับหัวชนล่ม ก็จะมาดูผลไม้อีกนิดหน่อย นะครับดูเงาะ
มาซื้อเจ้าประจำ
โอ้โหเงาะลูกใหญ่มากเลยนะครับ
สามโลสามโล อ่ะเจ้าประจำแม่ สามโลทำ
เจ้าประจำ
ร้อยบาทจ้ะ
อยู่ซอยกลางของตลาดบางลำพูนะครับผม
แม่แม่นะ
แอปเปิลก็ลูกละสิบบาทนะครับองุ่นแดงนอกโลละเจ็ดสิบเงาะลูกใหญ่ๆโลละสามสิบบาทเลยนะครับ อ๋อนะครับ ก็ตลาดไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเงียบอยู่
ได้เด้อพวกเรา ในกระเป๋านี่ก็คนละครึ่งก็ได้
ใช่แม่จะซื้อไหมล่ะ
พรุ่งนี้ค่อยซื้อตีวันนี้ใช้หมดแล้วเนี่ยแม่แม่ดูแต่เมื่อเช้าเนี่ยคนละครึ่ง
ใช่มานี่มันหมดแล้ว ไหนไปดูไว้ก่อน
นี่ไง
นะครับก็ สงสารพ่อค้าแม่ค้านะครับเพราะว่าตลาดเงียบมาก ไม่ค่อยมีคนเดินเลยครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่รถครับผมซื้อของเสร็จแล้วครับครับแล้วตอนนี้เราก็ ถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม ร้อนมากขออนุญาตเข้าห้องนะครับเปิดแอร์ไว้ โอ้โห ไม่อยากจะบอกว่าข้างนอกคือร้อนมากเลยครับ ก็หลังจากนี้ก็จะนอนพักผ่อนนะครับแล้วก็รอไปฟิตเนสตอนเย็นครับผม ไว้เจอกันอีกทีที่ฟิตเนสครับ บ๊ายบาย